สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สามีไม่ได้ไปทำงานนะคะ ก็เลยชวนกันออกนอกเมืองค่ะ ก็เลยขอให้สามีแวะไปที่ร้านดอกไม้นะคะ ที่อยู่นอกเมือง ร้านที่อยู่ในเมืองเนี่ยเขามีดอกไม้น้อยอะค่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านมาที่ทุ่งนานี่ก็จะเห็นมี hay bales นี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เขาก็จะตากแดดเอาไว้อย่างนี้นะคะ จนแห้งสนิทนะคะ เพื่อที่จะเอาไปให้พวกม้าพวกวัวกินนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นคุกนะคะสำหรับขังนักโทษที่มีคดีอุกฉกรรจ์หรือนักโทษที่ย้ายมาจากเคาน์ตี้ต่างๆ ก็จะมาขังรวมกันอยู่ที่นี่ก็ที่นี่ก็จะมีการประหารด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ farmer เขาก็จะเริ่มเตรียมดินนะคะ เพื่อที่จะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆ เช่นข้าวโพด ถั่วลิสง เป็นต้นนะคะ ก็จะเห็นว่าหญ้าเขียวๆในบางที่เนี่ยหายไปนะคะ ก็จะกลายเป็นดินที่ชาวนาเขาพรวนนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขับรถผ่านนี่เปิดหน้าต่างได้กลิ่นปุ๋ยนี่แบบกระจายไปทั่วเลยค่ะ ขับมาไม่ไกลนะคะ ก็จะเป็นศูนย์รวมขายอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ แล้วก็มีโรงแรมด้วย ถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นคาสิโนนะคะ ที่เปิดโดยชาวอินเดียนพื้นเมือง ก็ในนั้นนะคะก็จะมีโรงภาพยนตร์อยู่ในนั้นด้วยนะคะ เราเคยเข้าไปครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นคาสิโนเนี่ยประมาณ 3 ครั้งได้ค่ะ จะบอกว่าโรงภาพยนตร์ที่นี่นะคะ สู้ไทยไม่ได้เลยค่ะ คือที่ไทยนี่คือสุดยอดแล้ว ทั้งแสงสีเสียงนะคะ เราจำได้ว่าตอนที่สามีไปที่ไทยครั้งแรกนี่คือเขาแบบตกใจตื่นเต้น คือทำอะไรไม่ถูกอะ <laughs> คือสามีไม่เคยออกนอกประเทศเลยค่ะ เพิ่งไปครั้งแรกก็ไปที่ประเทศไทยเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าประเทศไทยก็คงไม่ค่อยเจริญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอไปแล้วก็ตกใจในความเจริญนะคะ คือเจริญมากกว่าที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาตรงถนนด้านหลังแล้วนะคะ ที่จะไปร้านดอกไม้ ปกติเนี่ยเราซื้อดอกไม้ที่ร้านในเมืองประจำนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาดอกไม้เขาน้อยลง แล้วเขาก็ไม่สั่งเพิ่ม เราก็เลยมาที่นี่ ที่นี่ก็เป็นอีกสาขาหนึ่งของที่เมืองเรานั่นแหละ แต่เขามาเปิดในเมืองนี้ ซึ่งของเยอะกว่า แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเยอะกว่าในเมืองเราเยอะเลยอะ่ะ แล้วหลานชายเขาก็มาทำที่นี่ด้วย นี่ค่ะถึงแล้ว ที่นี่ดอกไม้สวยๆเยอะเลยค่ะ แล้วก็มี พวกต้นไม้ขายด้วยนะคะ มีมะนาวขายด้วยนะ ก็ ต้นหนึ่งก็ 45 เหรียญได้นะ เราไม่ได้ซื้อเพราะว่า เคยซื้อมาแล้วมาปลูกแล้ว มันตายอ่ะ มันไม่ตายอะค่ะ คือช่วงไอ้ที่เขาต่อ เขาเรียกอะไรนะ ต่อต้นมาน่ะ มันตายช่วงหน้าหนาวใช่ไหมคะ พอ ปีถัดมา มันก็งอกมาแต่มันกลายเป็น แบบต้นเดิมที่เขาเอามาต่ออะค่ะ มันไม่ใช่ต้นส้มอะ ไม่ มันไม่ใช่ต้นมะนาวอะค่ะ ก็เลยเลิกซื้อ ต้นไม้บางชนิดเนี่ยก็ดูเหมือน จะตายเนี่ย อย่างต้นพวกนี้ค่ะ คือมันดูไม่ค่อยสวยค่ะ เพราะว่า เขาเอามาตั้งเอาไว้ใช่ไหมคะ แล้วระหว่างเนี่ยอากาศมันยังไม่แน่นอนนะ บางทีมันก็หนาวหนาว บางทีมันก็อุ่นจัดอะไรเงี้ยค่ะ ต้นไม้ก็ยังปรับไม่ทันนะคะ แต่ก็ ไม่ได้หมายความว่าต้นไม้ตายนะคะ ก็ถ้าเอาไปปลูกเนี่ย เขาก็กลับขึ้นมาเขียวเหมือนเดิมช่วงหน้าซัมเมอร์ค่ะ อันนี้ดอกเบญจมาศนะคะ หรือเยอบิร่าอะไรเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ของเราก็มีนะ ก็รอเขางอกกลับมาอยู่ ไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่า แต่เขาเคยกลับมาทุกปีนะคะ มีหลายสีเลยค่ะ มีสีชมพู สี แดง สีส้มนะคะ แล้วก็แบบเป็นผสมสีก็มีค่ะ
It looks healthy.
ราคาก็จะต่างกันไปนะ คะ
Okay, you want to get one?
I don't know. I mean,
ตอนนี้กำลังเลือกต้นมะเขือเทศกันอยู่นะคะ
I'm alright. It's up to you.
จ ริงๆแล้วที่บ้านเรากำลังปลูกต้นมะเขือเทศเชอรี่เนี่ย
Well, I want some tomatoes.
Go ahead.
หลายต้นอยู่นะ
Do we need to get a cherry?
แต่ ไปเห็นไอ้
So because they get ready quick,
super sweet
better, quicker than any of them.
อยาก ได้ค่ะ เพราะว่า
Mm-hmm.
เคยไปชิมของ
You want to get one of them?
Yeah.
ที่บ้านพี่สะใภ้นะคะ ปีนึง
I don't know why they got mine too.
หวาน มากนะคะก็เลยแบบ พยายามที่จะ
You want to get that one instead?
หามาปลูกนะคะ
Yeah, get the super sweet.
ก็ไม่ค่อยเจอค่ะ ไปทีไรก็หมดทุกทีนะคะ ก็ปีนี้มาก็เจอก็เลยจัดซะหน่อย
Which one is better?
This one.
Mm, yeah.
Yeah, that's that.
Mm.
What's on the other side?
ที่ร้านนี้ใบโหระพาไทยไม่มีนะ เขามีแต่อิตาเลียน
Thai basil.
แบบเป็นคล้ายๆใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ากลิ่นคล้ายๆผสมใบกระเพรากับโหระพานะคะ เวลาเราจะผัดกะเพราเนี่ย เราก็จะใช้ใบโหระพาแบบนี้นะคะ
Actually,
That's sweet basil.
I have it.
Oh, that's all of it.
ตรงนี้นี่เรากำลังมองหามะเขือยาวสีเขียวนะคะ แบบบ้านเรานะคะ แต่ว่าไม่มีค่ะ ที่นี่มีเป็นสีขาวทรงคล้ายๆรูปหยดน้ำนะคะ
This is got purple in it.
อันนั้นจะ เปลือกหนาหน่อยนึง แต่เนื้อเขาก็ฟูดีนะคะ แล้วก็มีมะเขือม่วงนะคะ มะเขือยาวสีม่วง แล้วก็เป็นมะเขือ
Should I get this instead of
ม่วงที่เป็นแบบของญี่ปุ่นนะคะ
that?
เราก็เลยเลือกเอามะเขือยาว
I don't eat it, so
ม่วงมา จริงๆแล้วมันไม่
Because I try to plant the green, long green one, but
อร่อยเท่ามะเขือยาวสี เขียวนะคะ แต่ก็คือ
it never grow.
ใช้แทนกันพอได้อะค่ะ
You got cucumbers.
ก็เลยซื้อมาต้น หนึ่ง
Yeah, I do.
We don't want no squash.
Nah,
Huh?
no.
ที่เห็นนี่ก็คือเป็นดอกไม้ที่เราซื้อกลับบ้านนะคะ เราก็จะซื้อกลับมาแล้วก็เอามาแยกด้วยนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์นะคะ ก็หมดไป 46 เหรียญได้นะ ประมาณนี้
I think so. I want to have that, but it's like
ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามชมแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
$8 and
บ๊ายบาย
I don't want it.
I sure ain't gonna force you to get them.